เร็ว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 อย่าชนกันนะเร็วนะ
ฟังกูรวมร้านค้าด้านหน้ามารวมกันก่อนมา
แม่งมาบักตอนมีสตอรี่กู
รอมาไปก่อนปั๊มมึงบนอ่ะมายัง
ขอต้อมรถที่หนึ่ง
เร็ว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 อย่าชนนะอย่าชนนะอย่าชนกันนะ
ไม่ถึงแล้วรอด้วยบ้าง
เบานะเบานะถึงหน้าปั๊มนะเบานะเบานะ
เติมมันนะขอเติมมันนะ
ระวังชนนะน้ำมันระวังชนนะ
ใจเย็นนะมาถึง
มันเคลื่อนตรงไปมันตรงไปทางพี่เลยมันเคลื่อนตรงไปทางพี่
มาเลย
ขึ้นรถเลยก็เติมมันอ่ะเร็ว
เร็ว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 ใครซ่อมใครอะไรเร็ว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 
ไอโฟนมายังโฟน
ใกล้ถึงแล้วพี่ใกล้ถึง
เข้าหลังเลยนะกูเข้าหลังกูยิงลำโบได้นะ
ลืมนะปวดให้หมดฟอร์ดมึงมีหน้าที่มึงชนแลมโบให้พังนะชนทุกคันที่เป็นรถประมูลรู้เปล่า
เข็มขัดเราขึ้นมาตั้งขบวนเลยในปั๊มมันเลย
เฮ้ยมึงเคลื่อนหน้าไปหน่อยอย่าปั๊มระเบิดขยับหน้าไปนิดนึงขยับหน้าไปนิดนึง
ฟังกูอีกทีนะฟังกูอีกทีหัวใจสำคัญหลักคือปืนมึงอยู่ให้มันล่อไฟเพราะแล้วก็อย่างหนึ่งเรื่องอุ้มศพกูเข้าใจว่าชอบยิงคัดมึงตะโกนต่อเรื่อยๆถ้าเพื่อนบอกตะโกนแบบว่าเฮ้ยยิงรถคันนี้หน่อยหรืออะไรอ่ะไอคนที่ยืนไฟอ่ะที่มึงลงไปแล้วอ่ะเสียงมึงต้องต่อกันมึงเปิด shouting รอให้หมดเลยตอนเนี้ยแล้วมึงตะโกนต่อกันให้สุดกูโอเคป่ะไอ้นี่มึงปิดมันได้แน่นอนชัวร์ถ้ามึงชนะมันอ่ะนะ
พี่ตั้มบูมหน่อยพี่ตั้มบูมหน่อยพี่
มุมตอนขับจะถึง
พี่รามเล่น
ฟังเสียงกระดิ่ง
พี่รามเล่นไฟหลังครับผม
ไอ้เดี๋ยวเพิ่งมึงมากันยังมากันยังมึงมากันยัง
ไหนมึงกดวอลให้หมดทุกคนนี้กดชิกระบุค้างไว้กดค้างกดค้างไอโฟกดค้างที่ใครอยู่กด
ตัวปืนของเราอ่ะ
มา
พอดิตัวปืนของเราอ่ะอย่าไปปั๊มรถนะเราปล่อยเขาเรียกว่าอะไรเราปล่อยมันเพื่อนที่มันต้องลงอ่ะบัมเล่นกันไปเลยบัมแบบยัดกันไปเลยเปียกอยู่ไหน
ผมอยู่ข้างหลังเลยอยู่ข้างหลังเลย
สาบานหน้าพระพุทธตั้ม
ไอเมโลมายังเมโล
ถ้าพี่เข้าเดี๋ยวผมเข้าหลังไฟถ้าพี่เข้าเดี๋ยวผมเข้าหลังไฟลำโบ
ได้โอเค
อ่ะมึงเปิดไฟหน้าให้หมดเลยจะได้รู้ว่าพวกใครพวกเราเปิดไฟสูงนะทุกคนนะไฟสูง
เอายังเดี๋ยวกูยิงยาง
พวกเรานะปืนมึงไม่ต้องยิงไฟสูงนะปะ
ถ้าชนะไฟนี้กูพาไปกินไก่ปิ้ง
พระพุทธตั้มพาวิน
ไก่ปิ้ง
ขอบคุณนะกากีดังมันไม่มีเฮียเลยอะไรเลยแต่มันแห่ตัวไปโซ่ไอ้เหี้ยลิ้นพันนี้ขายได้ขายได้นะไปเลย
ไหวมึงไหวนะมันเฮ
เรามันนี่เรามัน
ขายได้
กูบัมดิกูบัมกูบัมเลยบัมดิบัมดิ
เร็วเร็วเร็วบัมไปเลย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 
ระวังแขนระวังแขนระวังแขนนะ
ปั๊มเลย
ไม่ต้องรีบลงนะไม่ต้องรีบลงนะอยู่ไปบัมไปบัมไป
เลยปั๊มมึงปั๊ม
ไปเลยที่ไม่ใช่ปั๊มไปเลยบัมไปเลยบัมไปเลย
บัมไปกลุ่มเดียวกันอย่าแยกกลุ่มเดียวกันมาเพื่อน
ปั๊มไปเลย
บัมไปเรื่อยๆบัมไปเรื่อยๆ
ไปนะมันมีรถประมูลเข้าหลังไปนะ
กูรู้แล้วกูถึงบอกบัมไปเลยไม่เป็นไรกูรู้มันเล่นไง
เอาไปก่อนแต่ไม่ต้องรีบลง
ถ้าเริ่มลงแล้วบอกด้วยนะ ถ้าเริ่มลงแล้วบอกด้วยนะ ถ้าเริ่มลงแล้วบอกด้วยนะ
ไม่ปืนนะปืนยิงปืนยิงเลยปืนรอยิงเลยปืนรอยิงเลย
เข้ามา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 เร็ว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 เข้ามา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 
เฮียตั้มเฮียตั้มเฮียไอ้เหี้ยเฮียสัตว์นรก
เข้ามามาไม่เรื่อยเลยเข้ามามาไม่เรื่อยเลยเข้ามาเออ
ลงไปเลยพี่แจ็คลงไปเลย ลงมาเลยพี่
ด้านขวาด้านขวาได้ไหมด้านขวาด้านขวาด้านขวา
ขวาขวาดันไป
ไปนะไปเหี้ยโง่เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไปไปเล่นไป
เพื่อนด้วยเพื่อนด้วยนะเพื่อนด้วยนะ
เล่นไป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  ไงไงไง
ดึงตบแย่งตบมาแย่งตบมา
เมื่อตบไปด้วยนะเมื่อตบไปด้วย
แย่งตบมาไปดิแย่งตบมาไปดิ
ไปไปไป
ไป
ไม่ต้องทำได้ป่ะไม่ต้องทำได้ป่ะไปเล่นข้างในได้ป่ะพี่แจ๊คได้ได้ได้ กูตายกูตายกูตาย
ไปเดี๋ยวเพื่อน
ไปเพื่อนโดนศพไปเพื่อนโดนศพไป
แต่ไม่มาตบเพื่อนเราไปแต่ไม่เห็นมาตบเพื่อนเราไป
ชุบเพื่อนแจ็คกี้ชุบเพื่อนชุบมาชุบมาอยู่มาเพื่อนไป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 เฮ้ยมันเอาเพื่อนไปเพื่อนกูไว้ฟังเสียงกูฟังเสียงกูมาเอาเพื่อนไป ตรงนี้ เฮ้ยไอ้ชอ ไอ้เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาช่วยเบิร์ดช่วยเบิร์ด อันนี้มันพยายามอยู่ยัย ยัย
ไปกับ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 
ไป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 
ไป
สวย
ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนโชว์โชว์ไปหาเพื่อน
กูแล้วกูแล้ว กูแล้ว
ไปโดนโดนอะไรโดนอะไรโดนอะไรไหนไหนโดนอะไร โดนอะไรมึงโดนอะไรมึงไหนโดนอะไรไหนโดนอะไรไหนโดนอะไรดูดิไหนดูดิโดนอะไรวะ
เอาเพื่อนมาดึงหน่อยเอาเพื่อนมาดึงหน่อยแจ็คกี้นะ
เป็นไรไอ้กลางเป็นไร
ไหนโดนมึงไหนโดนวะ
เอาเพื่อนมาดึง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 เพื่อนมาดึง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 เพื่อนมาไหวไหวแจ็คกี้นังไหวดึงเพื่อนมา
แล้ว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 
เล่นไปน้อง
เอาไอสัตว์ไอเชี่ยแจ็คเนี่ยมันคุยอะไรเชี่ยแจ็คไอสัตว์เนี่ยมันคุยอะไรเชี่ยแจ็ค
ไหนอะไหนอะ
ไอ้เหี้ยวัดได้หมด
ไปไป เก่งไอ้เหี้ยมึงเก่งไอ้สัตว์มึงเก่งไอ้สัตว์ว่ามึงเก่งไอ้ควายเหี้ยโง่ อ้าวว่ามึงเก่งไอ้ควายพอคนเท่ามึงต้องโง่อย่างนี้เหี้ย
ทำเหี้ยอะไร
เหี้ยโง่ ไปไปดึงเพื่อนดึงเพื่อนมาเพื่อนไปมันจะเพื่อนไปมาดึงเพื่อนมาขวามือขวามือขวามือเห็นไหมเพื่อนตายอยู่เห็นไหมเพื่อนกลางไฟตายอยู่เร็ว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 
ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไปนะชูเยอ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 ะไหวไหวนะไหวไหวเล่นไปไปไป
คุยเหี้ยคุยเหี้ยคุย มัวสมัยติ้งมัวสมัยติ้งมัวสมัยติ้งเชี่ยแกงก็อย่างไปไหนอ่ะ
มานี่ดิไอ้
เฮ้ยฟังสติกินางเล่นชุบไป
เออยังเหลืออยู่โหอยู่เยอะ
ของแถมไอ้สัตว์
ผมได้แจ็คกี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 ้โชว์อ่ะแจ็คกี้แจ็คกี้โชว์มีใครเอาแจ็คกี้แจ็คกี้โชว์ไหม ผมได้ศพแจ็คกี้แจ็คกี้โชว์เอาไหม
ไม่ทางแก๊งนะที่เราดูอะไม่ทางแก๊งประมาณ20-30เหลือประมาณหลักหน่วย หลักสิบ เฮ้ยดูเห็นขึ้นรถกันไปเยอะอยู่
รีบหรอ
ใช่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 
โอเค
ใจเย็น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  ใจเย็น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  อย่าล้อกันเลยดูให้มัน
พี่หยินผมจะไปทางนี้นะพี่หยิน โอเคนั้นหนุ่มออก
ครับได้เลย ไม่ได้บัฟเลยไม่ได้ฟังเลยเสียงมันดังเกินด้วย เหลือเยอะเพื่อนเหลือเยอะมันไฟนี้มันไม่ได้วัดหรอกแบบถ้าเราชนะเราได้หมด แต่หมายถึงว่าได้อุ้มนะ มีลามไง คุณด่าผมคุณไม่ได้หรอกครับคุณไม่ได้หรอกคุณด่าผมคุณ
ผมยังห่อไม่ได้นะตอนรอไล่อยู่
ใครไปด่าแน่ใครไปพูดอะไรแน่ๆกูยังไม่เคยพูดคำนี้เลยใครอะไรแน่ๆอะไรของมึงแปลว่าเฮียอะไรกูยังไม่เข้าใจเลย กูยังไม่เคยพูดคำนี้ในสมองเลย งง มึงไปหาคลิปมาดิกูพูดตอนไหนอะมึงไปหาคลิปมา ยังไม่ได้พูดเลยเพื่อน อะไรมาพิมพ์ บ้า กูยังไม่เคยแบบ บ้า ใจเย็นนะยังไม่ทะเลาะนะไม่เอาไม่เอาพอแล้ว ไม่รู้ครับ เอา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  เอาไม่ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะเนี่ย กูจะรอดแล้วเหรอ อาโมเชเชอาโมยาลาวาจีกาทาโกอาโมเชเชอาโมยาลาวาจีกาทาโกอาโมเชเช
ขอโทษครับขอโทษครับ
อาโมเชเชอาโมยาลา โอ้ตำรวจครับรักตำรวจจัง กูยังไม่โดนอุ้มเลยสัส ขอบคุณแนบ กูอยู่กูเอาไงกูอยู่กูก็ไม่มีประโยชน์เพราะกูไม่มีปืนเข้าใจปะกูอยู่ไปกูก็หลุดไง กูไปดีกว่า ขอบคุณครับ
ฉีดยาได้ไหมครับอันนี้
ใส่บินแล้วใช่ไหมครับ
ฉีดได้ครับฉีดยาใช่ไหม
ครับฉีดยาเลยฮัลโหลครับฉีดครับฉีด
ใส่บินแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ เจ็บขาเจ็บขาช่วยด้วย ช่วยด้วย เห็นกูนี่มึงพระเจ้าอ่ะกูบอกเลย ถ้ามึงเห็นกูนี่มึงคือพระเจ้าอ่ะเพื่อน